สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัยกับรายการ แม็กโฟ ครับ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของเทคนิคการใช้ แม็กโฟ ชุดสามสหายในสวนยางเพื่อแก้ปัญหาเรื่องยางหน้าตายและฟื้นฟูสวนยางให้กลับมาเป็นสวนยางที่สมบูรณ์ใหม่และพร้อมกับการทำสวนยางแบบยั่งยืนนะครับ เทคนิคในการฉีดพ่นแม็กโฟชุดสามสหายในการรักษาบำรุงต้นยางและฟื้นฟูต้นยางในกรณีที่เป็นยางตายนึ่งและยางหน้าตายจะเน้นในเรื่องการฉีดบริเวณรอบโคนต้น และลำต้นของต้นยางให้ทั่วๆนะครับและโชกๆเพื่อเป็นการฟื้นฟูระบบของต้นยางทั้งระบบตั้งแต่รากเปลือกใบยอดลำต้นทั้งหมด ฟื้นฟูระบบกันใหม่เลยนะครับ หรือการใช้แม็กโฟชุดสามสหายในการบำรุงต้นยางเพื่อให้น้ำยางนั้นออกเยอะกรีดได้ตลอด โดยการฉีดพ่นนั้นจะเน้นการฉีดพ่นทุก สิบห้า วันหรือ สามสิบ วันต่อครั้ง เพื่อเป็นการบำรุงฟื้นฟูระบบและการเพิ่มน้ำยางให้กับต้นยางได้เป็นอย่างดี นี่เป็นคุณสมบัติดีเด่นนะครับ และเด่นมากในเรื่องของการใช้แม็กโฟชุดสามสหาย เพื่อบำรุงสวนยางของเราให้สมบูรณ์ และทำการกรีดยางได้ตลอดเวลา และสม่ำเสมอนะครับ และเราทำสวนยางแบบยั่งยืนก็ต้องใช้วิธีการฉีดพ่นด้วยชุดสามสหายในการบำรุงสวนยางแบบนี้กันนะครับ นอกจากนั้นยังมีประโยชน์อีกมากมายเกี่ยวกับการใช้ชุดแม็กโฟสามสหายในสวนยาง เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่ามีอะไรบ้างและดีอย่างไรนะครับ ดังตัวอย่างสวนของคุณณัฐศินี อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย ที่ใช้แม็กโฟและเห็นถึงประโยชน์ของแม็กโฟชุดสามสหาย ที่ใช้ผ่านพ้นมาเป็นเวลา สอง ปีนะครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาของการใช้แม็กโฟชุดสามสหายนะครับ ประโยชน์ก็คือ หนึ่ง เมื่อยางผลัดใบใหม่นะครับ ใบยางที่เป็นใบอ่อนหรือแตกใบใหม่นั้น จะมีใบที่แก่เร็ว เขียวเร็ว และมีภูมิต้านทานในเรื่องราแป้ง โรคใบหงิกงอ ใบด่าง ร่วงหล่นในสวนยางได้ดี และสังเกตได้ว่า ใบแก่เร็วหลังใบมัน เขียวเข้มหลังใบมัน มันวาว เหมาะกับการสังเคราะห์แสงให้กับต้นยาง บำรุงสารอาหารและผลิตน้ำยางให้กับต้นยางได้เป็นอย่างดี และใบจะหนาใหญ่คลึ้มปกคลุมสวนยางได้เป็นอย่างดี ทำให้สวนยางนั้น ไม่มีแดดส่องลงมาที่ภาคพื้นดินได้ในสวนยาง จึงทำให้อุณหภูมิของ สวนยางนั้น ดีและร่มรื่นครึ้มได้ตลอดเวลานะครับ และนี่อีกหนึ่งสวนนะครับของคุณสุเทพอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับ กับสวนยางที่ใช้แมคโครในการฉีดพ่นมาผ่านมาเป็นเวลาหนึ่งปี วันนี้ผลิใบแตกใบใหม่หนาครึ้มปกคลุมสวนยาง ได้เป็นอย่างดี และ ใบใหญ่กว่าเดิมนะครับ และสามารถทำให้สวนยางของท่านนั้นร่มรื่น ครึ้มและไม่มีแสงแดดส่อง ในสวนยาง ได้ ได้ดีนะครับ จะทำให้ สวนยางนั้นร่มรื่น ร่มเย็นอุณหภูมิดี ทำให้เหมาะกับการกรีดยางได้ตลอดเวลานะครับ เพราะใบหนาใบใหญ่ปกคลุมสวนยาง ทำให้การผลิต และการสังเคราะห์แสงผลิตน้ำยางได้เป็นอย่างดีครับ และประโยชน์ที่สำคัญในข้อที่สามนะครับ คือเราสามารถกรีด น้ำยางได้ตลอดทั้งปี โดยไม่ต้องปิดพักสวนยางนะครับ อันนี้เป็นจุดเด่นของการใช้แมคโครในชุดสามสหาย เพื่อในการ ได้ผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องนะครับ
น้ำยางออกดีนะครับพักไปอาทิตย์กว่า พักหน้ายางไปหนึ่งอาทิตย์ คนกรีดไม่กรีดนะครับคนกรีดไม่กรีด เลยมาสาธิตเจ้าของสวนก็เลยมาสาธิตลองดูว่า น้ำยางออกดีไหมครับ เสียดายนะครับเสียดายกรีด กรีดต้นที่สองดูครับ ตัวแรกผ่านไปแล้วคือต้นที่สองครับ พักไปอาทิตย์กว่าแล้วครับ พักหน้ายางไปอาทิตย์กว่าลองมากรีด เปิดหน้ากรีดลองดูครับ ส่วนนี้รับประกันนะครับรับประกันน้ำยางออกดีนะครับไม่มีการ ทาหน้ายางนะครับไม่มีการ ใส่ยาเร่งน้ำยาง ครับ ที่เราใช้ก็คือแม็กโฟ ส่วนนี้ใช้แม็กโฟประจำครับ คนกรีดกลับบ้านไปแล้วครับพักหน้ายางไปแล้ว เจ้าของสวนลองมาเปิดกรีดลองดู ปรากฏว่าน้ำยางยังไหลดีอยู่นะครับ ถ้าหากว่า คนกรีดท่านไหน สนใจก็ติดต่อมานะครับ ตกลงเงื่อนไขกัน ครับพักไปอาทิตย์กว่าแล้วนะครับน้ำยางยังไหลดีอยู่นะครับ
และในจุดเด่น หลักๆเลยนะครับ คือ เมื่อเรามีการฉีดพ่นแมคโฟรชุดสามสหายอย่างต่อเนื่อง ใน การกรีดยาง ในสวนยางเรามักจะกรีดยางได้ต่อเนื่องตลอดเวลา แม้แต่ใบยางผลัดใบใหม่ แตกใบใหม่อ่อน เราก็ยังกรีดยางได้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลานะครับ โดยหลักการในการกรีดก็คือกรีดหนึ่ง พักสอง กรีดหนึ่งพักสองเพื่อเป็นการ ทนุถนอมต้นยางไปในตัวด้วยนะครับ กันต้นยางเสื่อมโทรมและให้ผลผลิตยางที่ดีและต่อเนื่องนะครับ นี่คือสวนตัวอย่างของคุณณัฐศินีอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงราย ที่ใช้แมคโครชุดสามสหายในการฉีดพ่นสวนยางมาโดยตลอด และได้ผลผลิตอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา นี่คือ ประสบการณ์ที่แท้จริงของคุณณัฐศินีนะครับ แมคโฟ แก้ยางหน้าตาย แก้ยางไตนึ่ง น้ำยางไหลดีไหลนานไหลทน เปลือกยางนิ่ม แก้ปัญหายางหน้าตาย ลองใช้ดูครับ ไม่ใช่สาร